สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ในรอบ สี่โมงแลงเจ้านะ สี่โมงเย็นนะคะ กำลังเอ่อตอนนี้กำลังมีปัญหากับพ่อพลายอยู่นะคะ ก่อนเปิดไลฟ์นี่เขาร้องเสียงดังมาก โอ้ว้าวก็เลยกะว่า อ่ะ เลยคุยกับพ่อพลายว่าเดี๋ยวเปิดไลฟ์มาช่วยร้องแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าดักปิงนะคะ แปลว่าเงียบกริบไม่ร้องนะ เอ๊ะ หรือเขาจะเข้าใจภาษาเราผิด เราบอกให้เขาส่งเสียงเพราะว่า เอฟ ซี แฟนเพจหลายคนนะคะ อยากจะได้ยินเสียง กังวานของพ่อพายนะคะอ่ะ อันนี้เสียงขอบคุณเจ้าคุณเอ้า นี่คุยกับคุยกับพี่โอ๊ตนะคะนี่คุยกับพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเอาผลไม้ให้กินนะคะนี่ ไหนลองชิมดูซิ ไหวไหวไหว <laughs> เห็นเห็นปุ๊บน้ำลายหยดเลยเหรอหืม
มากินกับแก้วมังกรนะ
อ้าว ไม่กินนะคะ ไม่กินแก้วมังกร ไม่รู้จักหรือเปล่า อ่า บอกเกยบอกเกยบอกเกย <laughs> ศักดิ์สุรินทร์ไม่ได้ร้องเพลงนี้ แต่แค่จะบอกว่าไม่เคยกินแก้วมังกร
ต้องปอกคือจีนเนี่ยก็กะ
ตัวตัวอื่นกินไหมอ่ะ ไม่หรอไม่เคยเอาแก้วมังกรให้ช้างกินเหมือนกันอ๋อ
ต้องต้องปอกให้จีนมา
เออเออเดี๋ยวรอรอรอดูนะคะ
มันบอกหอมเหมือนสักอย่างเลยไง
อ่ะ อ่ะ เออ เอาวางมากินหญ้าดีกว่า อาหารหลักนะคะ ดูพ่อพายรักษาหุ่นหรือเปล่านะคะ พ่อพายรักษาหุ่น ไม่ร้องอ่ะ เหมือนแกล้งอ่ะ <laughs> เมื่อกี้นี่คือเสียงดีมาก นะเสียงก้องกังวานดังไปแปดทิศนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ร้องแล้ว เงียบกริบอ่าเมื่อกี้ ก็เลยใช้คำว่าดักปิ๊งนะคะ มีคนต่อให้ด้วย ดักปิ๊งเย็นวอย ดับปิ้งจอยวอย อันเดียวกันหรือเปล่า น่าจะอันเดียวกันเนาะเจ้าเนาะแล้วสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้กับรอบที่สองของพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ กับโรควันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เรามีผลไม้นะคะ แปลกๆ ไม่แปลกๆ ผลไม้เสริม อ่า มาให้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ลองชิม นั่นคือ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร แต่ พ่อพลายไม่กินนะคะ กินฝรั่ง แตงโมกินฝรั่งกินเมื่อตอนบ่ายให้ฝรั่งให้แตงโมเนาะ แตงโมกิน ฝรั่งกิน <laughs> แล้วก็กล้วยนี่กินนะ แต่ไม่กินอ่าแก้วมังกรนะคะ สวัสดีน้องหมิงค่ะ 안녕하세요. 지금 몇 시지? 어, 아홉 시 สวัสดีน้องหมิงนะคะ สวัสดียามเย็น สวัสดีทักทายเป็นภาษาเกาหลี น้องหมิงรู้ได้ไงพี่เดนนั่งยองอะ <laughs> จริงๆ ตอนแรกว่าจะนอนยองนะคะ ไม่ได้ ไม่ใช่นะ ทักทายกันเนาะนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนเพจทุกท่านด้วยนะคะ ทุกสถานที่ในประเทศไทย แล้วก็รวมถึงนอกประเทศไทยเนาะ บางท่านก็อยู่ไกลถึงเยอรมนีอ่าแล้วก็บางท่านก็อยู่หลายทวีปเลย เรียกว่าคนไทยนี่ต่อให้อยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นไทยอ่ามีเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะ ที่สำคัญคนไทยไปอยู่ที่ไหนนะคะ มีน้ำใจจะทำอาหารเผื่อแผ่แจกชาวบ้าน เขาเรียกอะไรเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ชาวบ้านเพื่อนบ้านนะคะ
ตามมือเนาะนี่
นี่วันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะ มีผลไม้เสริม ทำไมพ่อกินหวานนี่นะพ่อตาแบบ <laughs> ตาหวานเลยนะจ๊ะ Good evening, ladies and gentlemen. Today is the twenty-first day of quarantine durations, Muduraja or Saksurin. So we have a special fruit for him, but he he didn't eat. He doesn't eat uh, dragon fruit, but he eat guava, banana, watermelon, but not dragon fruit. Maybe he he doesn't know what dragon fruit taste. It's very delicious and I like it, but maybe he doesn't like it. วันนี้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะ งวงน้อยๆ ค่อยๆหยิบ ค่อยๆจับอาหาร หยิบขึ้นมา หยิบหญ้าขึ้นมาก็ทำหญ้าให้เป็นประโยชน์นะคะ พัดไปพัดมาอ่ารอบเย็นนี่กินแบบผู้ดี รอบกลางวันนี่ <laughs> กินแบบอ่าเรียกว่าอ่ะเมื่อกี้กำลังจะบอกกินแบบผู้ดี ตอนนี้เอาไปใส่ใส่ในปากละคาบไว้คาบไว้อ่าค่อยๆค่อยๆใช้ลิ้นนะคะ ดึงหญ้าเข้าไปในปากนะ ค่อยๆกินนะคะเนาะวันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์ของเราตาหวาน สงสัยกินผลไม้หวานเยอะนะคะ น้ำหวานขึ้นไปที่ตาตาเลยหวาน <laughs> อันนี้ อันนี้คือเป็นแบบอาการบ่งบอกว่า อืม เคลิ้ม ฟังเสียงเราหรือเปล่านะคะ หลายท่านบอกว่า แอดเดียเสียงใสกังวานคล้ายดังระฆังขอบพระคุณมากค่ะ ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวเสียงตีกันระฆังของคอ <laughs> คอพลาย นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ส่งกำลังใจนะคะคำชมเนาะแล้วก็ มาติดตามรับชมกันตรงนี้นะคะส่งดาวส่งหัวใจมาให้เท่านี้ก็ชื่นใจนะคะฝากติดตามเนาะแล้วก็ในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการรักษานะคะเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะเป็นโอกาสที่ดีที่เราชาวไทยจะได้รับรู้ว่าโอ้โรงพยาบาลช้างเขามีวิธีการดูแลรักษาช้างอย่างไรนะคะฝากชมสำหรับ คลิปนะคะคลิปวิดีโอในช่วงบ่ายเนาะที่เราจะเปิดในเรื่องของอ่าภารกิจของโรงพยาบาลช้างของเรานะคะโรงพยาบาลช้างของเรามีสองที่นะคะมีภาคใต้จังหวัด กระบี่ภาคเหนือจังหวัดลำปางนะจังหวัดกระบี่ก็หลายท่านก็สอบถามเข้ามานะคะใช่ของอที่ที่คุณหมอโบอยู่หรือเปล่าก็ใช่นะเป็นที่คุณหมอโบอยู่เนาะแล้วก็ที่ลำปางของเรานะลำปางของเราก็มีคุณหมอโบเช่นเดียวกันนะชื่อหมอโบนะคะเก่งทุกท่านเนาะก็ดูแลรักษาช้างนะคะช่วงนี้ก็ โรงพยาบาลไม่ค่อยว่างเลยนะคะมีแอดมิดกันมาบ่อยครั้งเราก็จะเห็นได้ว่าเรามีพันธมิตรนะคะที่ทำงานร่วมกันเนาะโรงพยาบาลช้างในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดนะคะ แปดแห่งนะแปดแห่งนะคะมีขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เรานะคะ สองแห่งนะคะก็ทำงานร่วมกันเนาะเมื่อวานทางทีมคุณหมอนะคะก็มา สังเกตการนะเราเริ่มไปวางแผนเรื่องการรักษานะคะเราก็มีคุณหมอหลายศาสตร์เลยนะคะมีหลายศาสตร์หลายแขนงนะพากันมาดูนะคะว่า เราจะมีแผนการรักษาอย่างไรนะคะ In Sri Lanka don't like dragon fruits. Oh, I see. So I also asking a mahout, a Thai mahout who had been to Sri Lanka, that do Sri Lanka have a dragon fruit? So actually dragon fruit is very uh, it's sweet and it's a very good fruit too. But maybe he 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 never eat it before, but that is okay. So we just try to feed some fruit for for him. So we feed a watermelon and a guava, and he can eat very well too. Just only dragon fruit that he doesn't eat. ก็ ให้ กินแก้วมังกรแต่พ่อไม่กินพ่อกินกล้วยกินหญ้ากินแตงโมกินอ่าบะมั่นนะคะ ทำไมเอ่ออาหารเหนือผลไม้เหนือต้องมีคำว่า บ่าบ่อบ่อหรือเปล่าบะมั่นเออบ่าบะมั่นบะต้อง บะตืน บะขนัด เอออาจจะแบบลักษณะเป็นลักษณะนามที่ใช้เรียกเอ่อผลไม้ใช่ไหม อยู่เหนือมานานก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อย่างเช่นคนเหนือบอกว่าจะไปไปนะมีไปสองครั้งแปลว่าอย่าไปนะคะ นู่นไปนู่นแล้วนะคะมาใหม่ๆไปนู่นแล้วนะคะไม่ทัน ไม่ทันได้แปลค่ะว่าจะไปไปนะคะ พ่อพายของเราเคลิบเคลิ้มไปด้วยอาหารนะคะ อร่อยอร่อยแม่มันชื่นใจจัง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กระดิ่งของเขานี่เสียงช่างเพราะพริ้ง ตาหวานไปเลยทีเดียวนะวันนี้ คาดว่าค่ำคืนนี้อาจจะ นอนหลับนะคะนาน รู้สึกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นี่ หลังช่วงระยะหลังๆมานะ ไม่นับช่วง สองสามวันแรกที่ยัง เขาเรียกว่าตื่นกับสถานที่ใหม่ยังตื่นตื่นเต้น ตื่นตระหนกอยู่นะคะ ก็จะยืนหลับซะส่วนใหญ่หลังๆมาเริ่มล้มตัวลงนอน แล้วก็นอนเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ขั้นต่ำก็หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงนะคะ นอนนานเหมือนกัน ประมาณสามชั่วโมงนะคะ บาบามั่นนะคะ อ่าตอนนี้พ่อไม่พ่อไม่พ่อทำตาหวาน ศักดิ์สุรินทร์ตาหวานไม่เท่าไหร่ค่ะแอดมินจะหลับก่อนนะคะ <laughs> เราก็ทักทายทุกท่านนะคะที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะ กินทั้งวันเนาะเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอัปเดตนิดนึงเมื่อวานทางทีมสัตวแพทย์นะคะ ก็มาดูว่าอาการขาหน้าของพ่อพลายเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีในส่วนของการฝึกซ้อมขึ้นรถบรรทุกขนช้างเนาะเคลื่อนย้ายจากทาง ฝั่งกักโรคตรงนี้นะคะไปที่ ไปที่โรงพยาบาลช้างของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนย้ายแล้วก็รอผลตรวจเลือดเพื่อความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งหลังครบสามสิบวันนะคะ จริงๆอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะคะ แล้วก็ เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเหมาะสมนะคะ ที่ ให้พ่อพายได้ทำความคุ้นเคยเนาะไม่แน่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าได้ไปที่โรงพยาบาลช้างไปเจอกลิ่นยาหรือว่าเจอช้างเชือกอื่นๆนี่เขาจะตื่นเต้นขนาดไหนนะเขาจะตื่นเต้นตื่นตัวขนาดไหนเนาะก็เดี๋ยวเราฝากติดตามนะคะ รอชมกัน หลังจากครบสามสิบวันแล้วจะมีไลฟ์หรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวดูในแผนนะคะ ดูความพร้อมดูหลายๆอย่างด้วยเนาะอาจจะยังให้ให้คำตอบไม่ได้แต่ว่าถ้า มีจังหวะที่ไลฟ์ได้เราก็จะไปไลฟ์ให้นะคะ หรือเราอาจจะอัปเดตนะคะ อัปเดตในเรื่องของการรักษาผ่านโพสต์หรือผ่านวิดีโอนะคะ ใบกระกินใบกระท่อมหรือเปล่าอ่าใบกระท่อมไม่ใช่ ตรงนี้เรามีแต่ตูบค่ะ ไม่มีกระท่อม อันเดียวกันไหม กระท่อมกระตูบ <laughs> อันเดียวกันหรือเปล่า อ๋อบอกว่าช้างไม่ได้กิน <laughs> หวานกินไม่ใช่ อันนี้เขาส่งเอาตาหวานนะ อาจจะเป็นแบบกินหวานเยอะไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคือช่วงนี้วันนี้อากาศวันนี้อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสลมพัดลมเย็นมาก วันนี้บอกแล้วว่าวันนี้เหมาะแก่การซักผ้านะคะ <laughs> เหมาะแก่การซักผ้ามาก เพราะว่าลมเย็นมากเลยนะ นั่งตรงนี้ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะคะ บางวันก็จะร้อนเนาะวันไหนร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวไม่กี่วันก็ฝนก็ตกนะคะ แต่พลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานี่น่าจะชื่นชอบอากาศเย็นๆนะคะ จะกินไปหลับไปหรือเปล่าพ่อ <laughs> ดูสายตา ช้างมีดวงตาเล็กนะคะ นี่เวลาซูมดูใกล้ๆ อ๋อ ดวงตาจะเล็กนะคะ ก็เวลาที่เราเข้าหาช้างนะคะ ควรเข้าหาในรัศมีที่อยู่เยื้องๆด้านหน้า เพราะว่าจะได้เห็นนะพ่อพลายหรือว่าช้างเนี่ยเขาจะได้เห็นไม่ใช่พ่อพลาย ช้างเขาจะได้เห็นเรานะ ส่งเสียงร้องเรียกเนาะแล้วก็ควรเข้าหาช้างในขณะที่มีควานอยู่เท่านั้นนะคะ ในขณะที่มีควานอยู่เท่านั้น พอถ้ามีควานไม่อยู่เนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างเด็กช้างเล็กช้างชราหรือว่า ช้างพลายนะทุกเชือกเลยนะคะ ทุกเชือกเลยนะคะ เพราะนั้นการเข้าหาช้างเนี่ยเราควรคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ เพราะช้างเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะ คล้ายๆกับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะ เขาอาจจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาโดนเราเบาๆ แต่ว่ามันมีแรงกระทบนะคะ ค่อนข้างรุนแรงน้ำหนักเยอะนั่นเอง พ่อไม่หยิบแก้วมังกรนะนะ พ่อหยิบกินแต่ หญ้า มองข้ามแก้วมังกร พ่อไม่กินพ่อก็โยนแก้วมังกรกลับมา พ่อเอา เมื่อกี้เหมือนใส่เข้าไปในปากแล้ว แล้วก็ เอาออกนะ จะไม่คุยกันจริงๆหรอฮะศักดิ์สุรินทร์ก่อนหน้านี้นี่แบบโอ้โหคุยกันแบบเสียงดังสนั่นก้องป่า ก็บอกอยู่ว่าศักดิ์สุรินทร์เดี๋ยวถ้าเปิดไลฟ์มานะรบกวนอ่าเสียงดังๆแบบนี้ด้วย พอบอกปุ๊บศักดิ์สุรินทร์เงียบปั๊บเลย ไม่รู้ว่าเราสื่อสารผิดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแบบเขาเขาน่าจะเรียนภาษาไทยไปเสร็จปุ๊บเขาน่าจะไปแปลผิดแน่เลยอะ่ะเดี๋ยวสงสัยต้องกินอ่าวุ้นของโดเรมอนนะคะ วุ้นแปลภาษาแบบนั้น อ่ะเดี๋ยวเรารอดูซิ ว่าป้าพายจะส่งเสียงให้ เอฟ ซี ชื่นใจหรือเปล่านะคะ อ๋อ บางท่านบอกว่ามีแฟน คลับแฟนเพจชาวศรีลังกาบอกว่า Dragon fruit Dragon fruit is very expensive in Sri Lanka. Oh, I see. Because in Thailand it's very common fruit for dragon fruits and especially in this in this season. So for me, I I like dragon fruit because it's good for diet. It's good for diet.
พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์คะวันนี้จะส่งเสียงอะไรไหมคะ ไม่รู้ว่าพ่อพลายแปลแปลคำสั่งของแอดมินผิดแน่เลยอ่ะแอดมินบอกว่าให้ส่งเสียงดังๆนะปรากฏว่าเงียบปิ้งนะดับปิ้งนะคะ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเลย เราบอกให้พูดดังๆไม่ได้บอกให้เงียบนะคะต้องต้องมีอะไรผิดพลาด อ่านอ่านอ่าคอมเมนต์ตามน้องหมิงไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเป็นทำนอง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ศักดิ์สุรินทร์บอกว่าปากไม่ว่างรับทานอยู่นะคะ กินอยู่กินทีไรแล้วคือเงียบนะคะกินทีไรแล้วก็คือเงียบนะคะ อ่ะสำหรับแฟนเพจหลายๆท่านที่ถามเข้ามานะคะว่าจะได้มาเจอพลายศักดิ์สุรินทร์ตัวเป็นๆกันเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวรอประกาศนะคะรอประกาศเนาะเพราะว่าหลังจากการกักโรคสามสิบวันครบปุ๊บนะคะเรามีการ ดูความพร้อมของพ่อพลายว่าพร้อมในเรื่องของการรักษาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เคลื่อนย้ายนะคะไปที่โรงพยาบาลช้างเนาะตอนนี้ที่โรงพยาบาลช้างในส่วนตรงนั้นเราก็มีการจัดเตรียมพื้นที่อยู่นะคะให้พ่อพายได้อยู่เพราะว่าตรงจะต้องใกล้ๆกับคุณหมอนะคะในในการรักษาแล้วก็การรักษาพ่อพายนี่ไม่ได้ฉีดยาสามเข็มแล้ววิ่งปลอนะคะก็ต้องวินิจฉัยต้องตรวจอย่างละเอียดกันอีกครั้งนะต้องตรวจอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างนี้พี่ควานก็สร้างความคุ้นเคยให้กับ พ่อพลายกันก่อนนะให้ให้คุ้นเคยให้ แล้วคุยกันรู้เรื่องนะคะเดี๋ยวถ้าถึงเวลาแล้วเราจะได้พ่อพลายเขาจะได้ยอมรับการรักษานะคะทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำนี่ก็เพื่อการรักษาเนาะเพื่อการรักษาเพื่อที่ เราจะได้ช่วยเขาได้เต็มที่นะคะเรื่องของแผนการช่วยเหลือเนี่ยเชื่อว่าสัตวแพทย์นะคะก็มีการวางแผนอย่างเต็มที่นะเต็มความสามารถนะคะ เออมีคนบอกว่า แตงโมพี่นุ๊กต้องมีอะไรใส่แน่เลยสงสัยเป่าคาถา <laughs> อ่ะถ้าใครจะมาเที่ยวหาพ่อพายแล้วอยากนำผลไม้มานะคะแนะนำว่าอ่าอย่าเอาแก้วมังกรมา <laughs> อ่าแต่ว่าถ้านำมาจริงๆนะคะขอรบกวนนำไปอ่าล้างนะคะที่โรงพยาบาลช้างกันก่อนนะคะถ้าในปริมาณมากๆก็อาจจะต้องมีการกระจายให้ช้างเชือกอื่นนะคะต้องมีการกระจายให้ช้างเชือกอื่น ลองหั่นเออเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้เราจะลองหั่นลองปอกให้พ่อพายกินดูว่าพายจะตกใจหรือเปล่าถ้ามันเป็นมังกรฉันไม่กินเนื้อนี่มันคือมังกร แบบผลไม้ อ่ะลองลองเขาลองจับดูแล้วกินหรือเปล่ากินหรือเปล่า ลองจับแล้วอ่ะจับแก้วมังกรแล้วอ่ะกินไหม โอ้บ่กิน โอ้ ไปจับไหมยังเอาจับพอจับพอ แก้วมังกรแก้วมังกรเป็นเนื้อมังกรนั่นเอง อ่ะกินน้ำนะคะ กินน้ำไหม กินหรือเปล่ากิน อ่ะ กินน้ำได้เรื่อยๆนะคะ ก็วันหนึ่งก็ดื่มน้ำ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลิตรนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนเนาะเขาก็ไม่ค่อยกระหายน้ำเท่าไหร่นะ เวลาที่หิวน้ำพี่ควานหยิบสายยางมาเขาก็จะมีการตอบสนองนะคะชูงวงขึ้นข้างบนนะคะแปลว่า ขอบคุณหรือสวัสดีนะคะจริงๆการให้ช้างชูงวงขึ้นข้างบนเนี่ยเป็นกุศโลบายที่ถ้าทางสัตวแพทย์ต้องการจะเข้าไปตรวจฟัน พี่ควานที่อยู่บนคอก็จะบอกว่าบนบนเขาก็จะชูงวงขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะเป็นการอ้าปากนะคะให้คุณหมอตรวจฟันได้หรือตรวจช่องปากตรวจแผลในปากไปกิน ผักไปกินพืชผักที่มันมีหนามอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เป็นการตรวจได้นะคะเนาะทุกทุกอย่างที่เรียกว่าเราฝึกสอน พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ก็เพื่อการรักษา อ่าเพราะว่า พี่ควานเนี่ยจะเป็นเปรียบเสมือนกับผู้ช่วยพยาบาลนะคะที่จะ คอยช่วยเหลือคุณหมอนะคอยให้บังคับช้างให้อยู่นิ่งนะเพื่อที่คุณหมอจะได้ขอเก็บเลือดไปตรวจหน่อยหรือว่าการให้สารน้ำเกลือเนาะอันนี้ก็หมายถึงช้างทั่วๆไปด้วยนะขอบคุณครับที่หลังดังโอ้นะ เมื่อกี้เรียกพี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ตเลยเอาเอาผลไม้มาให้นะคะ ใช่ไหมไม่กินก็โยนมาแก้วมังกรอ่ะ อาหารทุกอย่างนะคะเราควบคุมโภชนาการนะคะก็ค่อยๆให้พ่อพายได้ลิ้มลองได้ชิมไปนะคะเพราะว่าอาหารบางที่เนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกันกับเราเนาะที่นู่นนะคะจะให้ ประเภทแบบพวกใบปาล์มใบเต่าร้างนะคะแต่ว่าของเราที่นี่ก็จะเน้นเป็นหญ้านะคะซึ่งจะมีโภชนาการ ได้กินหญ้าขน ขอบคุณครับพ่อด้วยนะเมื่อกี้ กินข้าวแรงยามสี่โมงนะคะสี่โมงก็กินเดี๋ยวอีกทีก็ประมาณสองทุ่มนะการแบ่งการให้อาหารช้างที่นี่ก็จะสี่ครั้งสี่รอบต่อวันนะคะ วันนี้จะทำผมสีเขียวอีกหรือเปล่า กำลังลุ้นอยู่ทำไหมทำผมสีเขียวไหมครับ ทำไหมครับ เหมือนเขามอง สายตามอง ชะม้อยชะไม้ชายตา เขาอาจจะเหล่มองแอดมินอยู่นี่เหล่มองแอดมินเดียอยู่นะคะ สงสัยวันนี้ เอาตรงๆนี่มาไลฟ์นะคะศักดิ์สุรินทร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันตั้งแต่วันแรกที่เดินทางกลับมานี่ยังไม่เคยแต่งหน้าให้พ่อพลายดูเลยอะ พ่อพลายจะตกหลุมรักเราหรือเปล่า <laughs> อ๋อพ่อพลายจะตกหลุมรักเราหรือเปล่าถ้าสมมุติเราแต่งหน้าให้พ่อพลายดูนะคะ ไม่แน่ใจ พ่อพลายเห็นหน้าสดทุกวันเลย จำได้แล้วน่าจะชินแล้วนะคะ อ่ะมีขอบคุณขอบคุณนะคะ ตามหลักมารยาทสากลนะคะใครให้ของก็ต้องขอบคุณเจอใครก็ต้องทักทายนะคะ แต่ทำไมรู้สึกตาปรือเหลือเกินพ่อ <laughs> เดี๋ยวเชื่อว่ากินเสร็จก็จะไป อ่าเล่นทรายอ่าเล่นดินเล่นทรายต่อ วันนี้พ่อแบบไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะคะ พ่อบอกว่าได้แตงโมไปมันความหวานขึ้นตา ตาเยิ้มเลยนะคะ ก็สำหรับแฟนเพจทุกท่านนะคะสามารถติดตามนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์กันได้นะคะทุกวันเวลา สิบสามนาฬิกานะคะแล้วก็เวลา สิบหกนาฬิกาในช่วงของระหว่างการกักตัวนะคะก็เราจะมีทีมแอดมินนะคะที่ มาไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะแล้วก็รวมถึงเมื่อวานอลองเข้าไปใน TikTok ดูโอ้นะคะ เออ ว่าเราเข้าไปใน TikTok ดูเห็นมีคลิปของพลายศักดิ์สุรินทร์แฮชแท็กนี่แบบว่ากระจุยกระจายนะคะปกติแอดเดียไม่ค่อยเล่น TikTok เท่าไหร่เพราะเล่นไม่ค่อยเป็นว่าแต่เล่นไม่ค่อยเป็นนะ แต่ก็มีเข้าไปดูเมื่อวานเพราะว่าหลายๆท่านนะคะมา มาติดตามเนาะหลายๆท่านมาติดตามก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่อยากมารู้จักกันนะคะ อ๋อบางท่านบอกว่า เลิกไลฟ์นะคะเปิดช่องยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยแบบบ้าน เอ เอฟ แสดงว่า เรารุ่นใกล้ๆกันนะคะทันบ้าน เอ เอฟ อยู่นะคะทันบ้าน เอ เอฟ อยู่ ทันดูช่อง ยู บี ซี <laughs> ดูแพนด้าไปดูบ้านคนอื่นด้วยนะไม่ได้ดูบ้านตัวเองเพราะว่าบ้านตัวเองไม่มีทีวีนะคะเอาเป็นว่าฝากติดตามนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะวันละสองรอบนะคะส่ง กำลังใจให้กับเราได้กดไลค์กดแชร์หรือส่งดาวมาให้เราได้นะคะแน่พ่อบอก มีผมสีเขียวนิดหน่อย นี่ไม่ใช่หงอกนะคะ <laughs> นี่ผมสีเขียวและทรายที่เล่นไปเมื่อสักครู่ ช้างก็มีผมเหมือนกันนะช้างก็มีผมช้างแต่ละเชือกมีผมมีขนยาวไม่เท่ากันนะคะบางเชือกนี่ขน ถ้าถ้าช้างที่แบบว่าไม่ค่อยได้อยู่กับธรรมชาติหรือบางบางเชือกเขาก็จะเป็นเป็นเหมือนกรรมพันธุ์อะ ผมค่อนข้างเยอะค่อนข้างยาวเหมือนคุณยายน่าจะชื่อคุณยายบุญมาแม่ของแม่แตงที่ผมยาวๆนะคะอ๋อเจ้าที่ของแม่แตงเขาก็บางช้างที่นั่นเขาก็ติดกิ๊บให้คุณยายด้วยอ่าแล้วก็บางบางเชือกที่ถ้าเป็นช้างที่ไม่ค่อยได้แบบเจอไปถูตามต้นมงต้นไม้เนี่ยขนก็จะค่อนข้างหนานะคะแต่บางเชือกก็เป็นกรรมพันธุ์นะหนาอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วของเราเนี่ยก็จะมีพาชีที่ผมเยอะนะคะ เนาะสำหรับวันนี้นะคะช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาต้องขอขอบพระคุณแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามเรากันตรงนี้นะคะจำนวน สามพัน กว่าท่านนะคะ รู้สึกซาบซึ้งและดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้แล้วก็แอดเดียและทีมงานนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะวันนี้คุณกระต่ายบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยคลิปนะคะ ช่วงเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ <laughs> เที่ยงคืนหนึ่งนาทีไม่มีใครรอแน่เลยเดี๋ยวมีการปล่อยคลิปการการตุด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 นะคะเราไม่บอกนะคะเราเก็บไว้เป็นความลับก่อนแล้วเราจะไม่บอกใบ้ด้วย เราจะไม่บอกใบ้เหมือนพี่ถา <laughs> เมื่อวานพี่ถาบอกใบ้ชื่อพี่ควานสามคน มีชื่อปิวโอดนุกนะอันนี้บอกใบ้ เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ คลิปที่เราจะมีการปล่อยอีกสักครู่ใหญ่ๆนะอีกสักครู่ใหญ่ๆนะเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยคลิปนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบเจอกันในวันพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกาพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกานะคะ So see you again tomorrow at one o'clock. See you at one o'clock tomorrow. So today I have to say thank you and goodbye. วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ที่ควันบอกครับควัน